สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ คลิปนี้มาพูดมาเว้าถึงเรื่องพริกเน่าพริกร่วงนะครับ ตามที่พี่น้อง FC ถามเข้ามานะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากหยัง เป็นเพราะอะไรทำไมถึงร่วงนะครับ พริกเน่าพริกร่วงนะครับ สาเหตุเกิดมาจากหนอนเจาะครับ หนอนแมลงวันทองครับพี่น้อง หนอนแมลงวันทองมันมายังไง มาแบบใดถึงมาเจาะได้ มันสิมาไข่ไว้ตั้งแต่พริกเริ่มน้อยๆ นะครับ ตั้งแต่พุ้นละ เริ่มติดดอกนะครับ มาไข่ไว้ พอพริกเฮาเริ่มใหญ่ ประมาณว่าสิได้เก็บนี่ กำลังสิแก่ กำลังสิสุกนะครับ ไข่ของแมลงวันทองนี่ มันก็สิฟักโตเป็นหนอน มันก็สิเจาะกินอยู่ข้างในนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งให้ดี ในหน่วยพริกนะครับ ในผลพริกเนี่ย มันจะมีจุดเป็นรูน้อยๆ นะครับ นั่นแหละนะครับ ตัวฮูหนอนครับพี่น้อง อาการก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ตามที่ในรูปภาพนี่ครับพี่น้อง ส่วนวิธีการรักษาบ่ครับ รักษา ถ้ามันเจาะแล้ว มันเป็นแล้ว รักษาบ่หายนะครับ ต่อให้ยาราคาขวดละ 2,000 3,000 มาฉีด ก็บ่หายบ่เซาครับพี่น้อง ทำได้อยู่อย่างเดียวคือป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ หน่วยใดลูกใดที่มันเริ่มมีอาการ มันเริ่มเน่าแล้วนี่นะครับ บ่สามารถที่จะหายได้นะครับ ฉีดจั่งใดก็บ่หายครับพี่น้อง เก็บมันไปถิ่มเลยนะครับ เก็บไปทำลายเลย ออกไปไกลๆ แปลงปลูกนะครับ สำหรับหน่วยที่มันเป็นนะครับ บ่ต้องไปพยายาม บ่ต้องไปหายามาฉีดดอกนะครับ ที่มันเป็นนี่เก็บถิ่มนะครับ ทำได้อย่างเดียวคือป้องกันนั่นแหละนะครับ ป้องกันตั้งแต่น้อยๆ นะครับ ฉีดสารกำจัดแมลงวันทองตั้งแต่เล็กๆ นะครับเด้อ นะครับ ก็มีมากมายหลายยี่ห้อนะครับ พี่น้องก็ไปถามซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปนะครับ หรือในลาซาด้าเพิ่นก็มีขายครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่มีตัวอย่างนะครับ แต่ก่อนนี่ผมเคยใช้อยู่นะครับ แต่ก่อนเคยใช้ แต่หลังๆ มานี่บ่เคยใช้นะครับ เพราะว่าที่สวนมันบ่เคยเป็นครับพี่น้อง เพราะว่าเราจะมีระบบป้องกันพวกเพลี้ยแมลงนะครับ ฉีดพ่นทั้งสารเคมีทั้งสารอินทรีย์นะครับ สลับสับเปลี่ยนกันครับพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยมีนะครับ แมลงวันทองครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเด้อครับเด้อ ว่าวิธีแก้ว่าซั่นมีบ่นะครับ ผมบอกตรงๆ เลยว่าบ่มีนะครับ อย่าไปเชื่อ ใครที่มาบอกว่ายาดีฉีดหาย บ่หายครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็บ่หายนะครับ ไอ้ที่มันเป็นแล้วเด้อนะครับ ที่มันเน่าแล้วนี่นะครับ ก็มีพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาว่า มันบ่ได้เน่า แต่ว่ามันสีแห้งๆ เพิ่นว่า แล้วมันก็หล่นคือกัน บางหน่วยก็บ่หล่น เพิ่นว่านะครับเด้อ อันนี้ผมก็บ่ได้เห็นภาพนะครับ ก็น่าสิเป็นอาการของกุ้งแห้งเทียมนะครับ หรือบ่ก็ขาดแคลเซียมโบรอนนะครับพี่น้อง เพราะว่าพริกร่วง มันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยเด้อครับเด้อ สารอาหารบ่เพียงพอ หรือว่าน้ำบ่เพียงพอ นี่ก็ร่วงได้คือกันนะครับ สาเหตุของพริกร่วงนี่ครับ มีหลายสาเหตุครับพี่น้อง แต่ว่าพริกเน่านี่ หลักๆ ก็นี่แหละครับ ก็คือหนอนแมลงวันทองนะครับ ก็สิมาไข่ไว้ในหน่วยพริก ตั้งแต่หน่วยพริกยังน้อยๆ ตามที่ผมเล่าไปแล้วนะครับพี่น้อง สาเหตุหลักเด้อครับเด้อ ทำได้แค่ป้องกันนะครับ ถ้ามันเป็นแล้ว รักษาไม่หาย ยาตัวไหนก็รักษาไม่หาย ฉีดบ่อยู่ เอาบ่อยู่ครับพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปเชื่อนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อร้านขาย หรือว่าใครมาโฆษณาว่ามียาดีฉีดพริกเน่าหาย มันบ่หายครับพี่น้อง มันเน่าแล้วนะครับ หนอนมันอยู่ข้างในแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็เข้าใจกันเนาะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ปลูกบักพริกตอนนี้นะครับเด้อ ก็เจอปัญหาพริกเหี่ยวนะครับ พริกเหี่ยวต้นเฉา สาเหตุก็มาจากแดดร้อนนี่แหละครับ แดดร้อนทำให้ดินมันร้อนนะครับ พอดินมันร้อน เราไปรดน้ำ พอเรารดน้ำ ไอ้ดินมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ น้ำมันลงไป มันก็ไปเพิ่มความร้อนนะครับ ก็จะทำให้ระบบรากนี่ มันเน่าได้นะครับ มันร้อน มันร้อน ดินกับน้ำผสมกันอีก ไปกันใหญ่เลยนะครับ ก็ทางที่ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน ช่วงกลางวันอย่าไปรดนะครับเด้อ อย่าไปหดมันนะครับ หดยามแลงนะครับ ตอนแลงๆ ยามเย็นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่หดตอนกลางคืนแฮ่งดีนะครับพี่น้อง ถ้ามีเวลานะครับ หดตอนกลางคืนจะดีนะครับ ตอนที่อากาศเย็นๆ นะครับเด้พี่น้อง บักพริกเฮาจั่งสิบ่เหี่ยวบ่ตายนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ